ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับเช้าวันอาทิตย์ครับ วันนี้นะครับมีพัสดุนะครับมานะครับผมก็จะมาแกะพัสดุนะครับว่ามีวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับปาสาทิโก รุ่นไหนบ้างนะครับที่ส่งมาถึงผมนะอันนี้เป็น พี่ๆนะครับเขาเมตตานะเขาแบ่งให้ผมปูพระเครื่องได้เช่าบูชามานะครับ ก็เดี๋ยวแกะกันตรงนี้ก่อนนะพอดีผมอยู่หน้าร้านนะครับอยู่ข้างหน้าก็เลยเอาผ้ามาลองแล้วก็แกะกันตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนะว่าว่าเป็นยังไงเป็นพระอะไรเดี๋ยวผม อ่าทำให้ชมต่อนะครับเดี๋ยวไปหาที่แล้วก็อัดให้ชมนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะแต่วันนี้ก็นี่นะครับได้มาสองกล่องสององค์นะครับพี่เขาเมตตานะอย่าลืมนะครับว่า อ่าท่านใดที่มีนะแล้ว เมตตาจะให้ปูพระเครื่องรับเช่าต่อ
ฮะ
ก็แอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกับผมได้นะครับพูดคุยกันนะดูรูปพระพูดคุยกันแล้วก็ตกลงราคากันนะครับแล้วก็ส่งมา
ของพี่เหรอ ของพี่เลย
ผมก็จะรับดูแลต่อไปนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อรวยภาษาที่โกนะครับ
กระจุกกระปุ๋ยมันลงมาประมาณเก้าหมื่นสอบหมดแล้วก่อนเมื่อกี้
อ่านี้เดี๋ยวดูนะครับข้างในเป็นยังเอานี่โอ้พี่เขา
ฟันเลยว่ะ
ห่อกระดาษกันกระแทกมาด้วยนะแต่ถ้าจะให้ดีนะครับน่าจะปิดบล็อกไว้นะไม่ให้ไม่ให้พระดิ้นไปดิ้นมาด้วยนะ
ไหนพระ ครับพี่
นะครับถ้าเกิดใครจะส่งมานะเดี๋ยวดูอันนี้ต่อนะองค์นี้ต่อนะครับอยู่ในกล่องเหมือนกันนะ
อาจารย์สุเขาดีทั้งแปลงเลย ทั้งหมดอะสองสามร้อยไร่อะ กระจุก รุ่นไหน
อ่าพันล้านกับชนะจนเล็กพี่
อะไร เนี่ย
ตอนนี้นะครับก็มีผู้คนที่ศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับเป็นจำนวนมากนะ ผมจะพยายามนำพระแท้ออกมาให้ได้รับชมกันให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมก็เช่าจากพี่ๆเขามานะครับเอามาให้ชมกันนี่พี่เขาก็
แต่หมดเลย
ห่อกันกระแทกมาให้นะครับเดี๋ยวแกะดูข้างในกันนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อที่จะเวลาพระจะได้ไม่กิ้งนะครับแล้วไปกระทบอะไรเงี้ยแล้วเป็นรอยนะครับแต่ทางที่ดีก็อยากให้นำสกอตเทปครับแปะที่ตัวบับเบิ้ลนี่อีกทีนึงนะการกระแทกแล้วก็แปะกับกล่องอ่ะเพื่อจะได้พระจะได้ไม่เคลื่อนไหวนะครับไปกระแทกอะไรเงี้ยนะครับอีกทีนึงนะก็จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่จะส่งพระมานะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับ
ความไม่เลย
ใครที่ มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยก็นำจะมาแบ่งให้ผมบูชาก็เดี๋ยว add ไอ add ไลน์มาคุยกันนะครับครับก็สวัสดีครับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็กลับมาต่อกับ เหรียญนะครับชนะจนนะครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นชนะจนเล็กนะเขาเรียกกันชนะจนเล็กปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ อ่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยเหรียญชนะจนเล็กแบบนี้นะครับอ่ามีสองรูปแบบนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นไก่คู่หนึ่งนะครับแต่ทีนี้ว่าอ่าตอนที่ที่สร้างที่ปั๊มนะครับออกมาแล้ว ประมาณ สามพัน เหรียญนะครับแล้วตัวบล็อกนะครับเกิดเกิดชำรุดนะครับก็เลยทำการแกะ ใหม่นะครับเป็นใส่ตัวหนังสือลงไปนะครับว่ารุ่นชนะจนนะครับ ก็เลยกลายเป็นอีกอีกบล็อกหนึ่งนะเป็นแบบนี้นะครับส่วน ราคานะครับค่านิยมนะอ่าถ้าเป็นไก่คู่ก็จะแพงกว่า องค์นี้นะครับที่เป็นบล็อกตัวหนังสือนะอันเนื่องมาจากนะครับ เพราะว่าบล็อกไก่คู่นะทำมาทั้งหมด สามพัน องค์นะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับประมาณหมื่นน่าจะหมื่นได้นะครับแต่ก็เป็นของดีนะ ของดีราคาไม่แพงนะครับลูกศิษย์ลูกหาเก็บได้นะครับผู้ที่ชื่นชอบและก็ศรัทธานะครับในตัวหลวงพ่อรวยนะครับผมว่าใช้ได้นะครับรุ่นนี้ถือว่าดีเลยราคาย่อมเยานะหลักพันหลักพันกลางๆนะครับ พันกว่าๆนะครับก็ไม่แพงนะครับถือว่าใช้ได้ประสบการณ์ดีนะครับส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองขึ้นกล้องให้ดูนะว่าจะมีโค้ดตรงนี้ นี่เห็นไหมครับนี่วันนี้ชัดเจนเลย นี่ครับจะเป็นโค้ดตรงเนี้ย ตอกไว้นะครับอยู่ตรงข้างๆจำฟอนต์ของโค้ดไว้ให้ให้ดีนะครับแม่นๆนะครับตอนนี้ก็มีอของที่เขาทำก๊อปมาหรืออะไรมาเนี่ยมันก็เยอะนะครับผมอยากให้ เพื่อนๆสมาชิกนะครับแล้วก็ แฟนๆที่ติดตามผมนะครับในช่องปูพระเครื่องนะครับ ได้จดจำนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะผมพยายามจะเอาแต่ของแท้มาให้รับชมนะครับเผื่อไปเจอที่ไหนนะครับแล้วเป็นแบบนี้นะผมก็พยายามพลิกไปพลิกมาให้เห็นหลายๆมุมนะครับ จะได้เอ่อรู้นะครับว่าเอออันนี้แท้นะแบบนี้มีโค้ดแบบนี้นะครับ ก็เช่าหาได้นะครับ นี่นะครับรายละเอียดนะแล้วก็นี่อันนี้หน้าหลวงพ่อนะครับแววตานะมุ่งมั่นนะครับ ว่าให้เจอแต่สิ่งดีๆนะดูในในแววตาดูในเม็ดลูกตานะครับเส้นเกศาของหลวงพ่อชัดเจนนะรุ่นนี้นะอ่าทองแดงผิวไฟดูนะครับยังเป็นแบบแวบๆอยู่เลยนะถ้าเป็นอีกบล็อกนึงเนี่ยตรงหูเนี่ยครับจะมีติ่งๆนะเขาก็เรียกบล็อกหูติ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่ได้แยกบล็อกนั้นออกนะ ผมแยกออกแค่สองบล็อกนะครับว่าอ่าบล็อกไก่คู่กับบล็อกตัวหนังสือที่บอกบล็อกตัวหนังสือก็คือตรงนี้นี่นี่ครับเขียนว่ารุ่นชนะจนอ่าเขา เขาแก้บล็อกจากไก่นะครับมาเป็นตัวเนี้ย ตัวนี้สร้างประมาณองค์นี้นะครับชุดนี้สร้างประมาณหมื่นนะผมว่าน่าจะหมื่นได้นะตอนที่ออกจากวัดนะครับอ่าตอนนั้นอะราคา ไม่กี่บาทไม่กี่สิบเองนะครับผมแต่วันเวลาผ่านไปนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับที่ทำนะครับจวบจนตอนนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับจากเหรียญที่แจกนะครับหรือว่าให้เช่าบูชาในราคาถูกนะครับตอนนี้กลายเป็นหลักพันไปแล้วนะครับ ผมถึงบอกว่า เหรียญของหลวงพ่อนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ เป็นเหรียญที่แล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมนะครับ ผู้คนที่ศรัทธานำไปใช้นะครับนำไปแขวนนะครับนำไปไว้ที่ร้านหรือดำเอาไปดำเนินกิจการนะครับแล้วเกิดผล เกิดประโยชน์นะครับทำกิจการงานรุ่งเรืองนะครับเป็นที่มานะครับและชื่อมงคลนามนะครับชื่อหลวงพ่อรวยนะครับ จึงทำให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ทยอยดีดตัวกันขึ้น มีราคาสูงขึ้นนะครับไปเรื่อยๆนะครับมีโอกาสก็เก็บสะสมนะครับ นี่นะอันนี้เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังก็ยังเป็นผิวไฟแดงๆแวบๆอย่างนี้นะ นี่นะครับ รูปแบบนะครับใส่เข้าไป นี่เห็นไหมครับตัวหนังสือพวกนี้นะครับอักขระเนี่ย เอาง่ายๆออกจากวัดเนี่ยมันต้องคม ความคมนะครับของตัวอักขระแบบนี้นะเลขยันนะครับรายละเอียดนะค่อยๆจดจำไปนะครับเพื่อนๆครับ ท่านผู้ชมครับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อรวยครับ คนที่ศรัทธานะครับที่จะเข้ามา อยากได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูนะครับค่อยๆศึกษาไปก่อนนะครับดูนะครับว่าอักขระเลขยันทุกอย่างมันติดคมชัดนะ วันเวลาผ่านมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะจนถึงตอนนี้นะครับดูนะครับว่าก็ยังคมชัดอยู่นะอันนี้พระไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ ผมถึงบอกนะครับว่าใจเย็นๆนะครับค่อยๆศึกษาก่อนนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ เช่าพระแท้ท่านได้มีไว้ครอบครองนะครับเพิ่มมูลค่าแต่ถ้าเช่าพระเก๊มานะครับผม เห็นแล้วผมก็ อ๋อ <laughs> ต่อใจทีหนึ่งผมก็ก็สงสารด้วยนะครับอย่างบางท่านนะเช่ามาต่อให้มันจะสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับมันก็เป็นเงินนะครับ เช่าพระแท้ดีกว่านะครับเหนืองน้อยท่านได้ทำบุญนะครับท่านได้ค้ำชูพระพุทธศาสนานะครับเพราะเหรียญที่ทำออกมา หรือวัตถุที่วัตถุมงคลที่ทำออกมานะครับเจตนาก็เพื่อไปสร้างนะครับวัดวารามต่อไปนะครับ ท่านเช่าหาไปศรัทธาและเช่าไปท่านก็ได้ทำบุญด้วยนะครับหรือท่านจะไปเช่าต่อจากใครที่เขาเช่ามาจากวัดนะครับในมุมของผมนะปูพระเครื่องนะครับผมมองว่าท่านก็ได้บุญด้วยนะครับเพราะว่าคนที่เขาไปเช่ามาน่ะเขาก็ต้องเอาตังไปหยอดที่วัดนะครับแล้วได้วัตถุมงคลมาส่วนตัวท่านเองท่านเช่าต่อบูชาต่อจากเขาไปนะครับท่านก็ได้ทำบุญเหมือนกันแหละครับ นี่นะครับเป็นรูปแบบนะด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านหน้าเอาละพูดไปพูดมากลับมาที่ด้านหน้าใหม่นะครับนี่นะเป็นองค์หลวงพ่อนะครับนั่งสมาธินะครับแล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ย ก็เขียนนะครับว่า หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับส่วนฝั่งนี้เขียนว่าวัดตะโกนะครับอำเภอเอ่อจังหวัดอยุธยานะครับแล้วก็เป็นโค้ดนะโค้ดนี่อย่างที่ผมบอกนะโค้ดจำโค้ดแม่นๆนะรุ่นนี้นะจำโค้ดดีๆนะครับ ค่อยๆศึกษานะครับค่อยๆเรียนรู้ไปนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับจะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับที่หลวงพ่อได้ทำได้ลงไว้นะครับรุ่นนี้นะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกแท้ทันองค์หลวงพ่อ หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ถึงบอกว่าเป็นของดีนะ ราคาไม่แพงมากนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้นะราคาหลักพันกลางๆนะท่านยังสู้กันได้อยู่แล้วนะครับกับคนที่ชื่นชอบนะครับ วันนี้หนึ่งองค์ก่อนนะ หนึ่งองค์ก่อนผมพูดเร็วเลยแล้วก็ให้ดูรายละเอียดกันชัดๆอ่าจะได้เห็นทุกอย่างนะครับ เออผมลืมไปอาจะดูตัวตัดด้วยหรือเปล่า อ่าเผื่อบางคนเขาอยากเห็นตัวตัดนะครับอยากชอบอยากจะรู้ว่าตัวตัดเป็นยังไงนะอ่าเดี๋ยวผมขึ้นกล้องให้ดูด้วยนี่ อันนี้เป็นตัวตัดของชนะจนเล็กปีห้าหกบล็อกตัวหนังสือนะครับเป็นแบบนี้นะ ค่อยๆจดค่อยๆจำนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้ผมปูพระเครื่องด้วยนะครับแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์นะครับท่านคอยมาติดตามรับชมนะครับผมจะนำพระแท้นะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเพื่อที่จะเป็นความรู้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็เอาไว้เผื่อท่านไปเจอไปเจอที่ไหนนะครับหรือว่าบนหิ้งของท่านมีแบบนี้นะอ่าอยากจะให้ปูพระเครื่องเช่าต่อก็ได้นะครับแอด ไอ ดี ไลน์ มานะครับเดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะ แอดไลน์มาคุยกันถ้าเป็นพระแท้นะครับแล้วเดี๋ยวเราคุยราคากันจบได้จบให้นะครับ ผมก็จะได้นำกลับมาทำคลิปด้วยแล้วก็มา บูชาด้วยนะครับ นี่วันนี้เป็นแบบนี้นะ ตรงไหนอีกไหมที่ผมยังให้รายละเอียดไม่ครบนะครับน่าจะชัดเจนแล้วนะส่วนถ้าเป็นชนะจนใหญ่นะครับ เหรียญทองแดงตอนนี้ก็ตกประมาณ สามหมื่น แล้วนะครับ สามหมื่น กว่าๆนะ สามหมื่น ส่วนเหรียญกระไหลทองลงยานะครับก็ตกอยู่ประมาณสัก สี่ห้าหมื่น ห้าหมื่น น่าจะได้แล้วนะครับ ส่วนไก่คู่นะครับที่เป็นบล็อกที่เป็นแบบนี้นะชนะจนเล็กก็ตกประมาณ สามสี่ห้าพันแล้วนะครับทุกอย่างอยู่ที่ต้นทุนการนำมานะครับว่าเขาได้มาเท่าไหร่นะครับบวกกับพระสวยไม่สวยนะครับ ก็จะทำให้มีผลต่อราคาด้วยนะครับ แต่ทั้งหมดเอ่อทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ผมก็อยากให้มีพระแท้กันเก็บไว้นะครับ ติดตามผมนะครับช่องปูพระเครื่อง จะนำพระเครื่องมาให้ชมกันทุกวัน เสาร์อาทิตย์นะครับแล้ววันจันทร์ถึงศุกร์พบกับเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้านะครับวันนี้ทุกอย่างน่าจะครบถ้วนนะครับกับเหรียญชนะจนเล็กบล็อกตัวหนังสือที่ผมมีอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ วันนี้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ